คุณ
เฮ้ย
ช่วยฉันหน่อยค่ะ
ช่วยอะไรของคุณอะ
เดี๋ยวฉันบอก
ฮะ ช่วยอะไรของคุณเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
หุยขอโทษครับคุณตำรวจ
นี่คุณ เห็นนักโทษผู้หญิงผ่านมาแถวนี้ไหม
นักโทษหญิงเหรอครับ
ใช่ครับตอนนี้เธอกำลังหนีจากการจับกุม ถ้าคุณเห็นกรุณาแจ้งให้กับตำรวจด้วยครับ
ผม ว่าผมเห็นนะครับคุณตำรวจ โอ้ยคุณตำรวจครับ น่าจะวิ่งไปทางนู้นนะครับ
คุณมั่นใจนะครับ ตอนนี้ผมกำลังปฏิบัติหน้าที่ตำรวจอยู่นะครับ
ผมก็เห็นเท่าที่ ผมเห็นนะครับ ผมรดน้ำต้นไม้อยู่อะ แต่ว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งนะครับ คุณ นี่ คุณเป็นนักโทษเหรอ
ไม่ใช่นะคุณอย่าเข้าใจผิดนะ
คุณออกจากบ้านผมไปเลยนะผมไม่อยากยุ่งด้วยอ่ะ
โอ้ มันไม่ใช่แบบนั้นนะฉันอธิบายได้คุณช่วยฉันก่อนนะ
มานี่เลย
โอ๊ยคุณ
มานี่เลยนะ
โอ๊ยคุณ ฉันขอร้องนะคุณอย่าให้เขามาจับตัวฉันเลยนะ
จะให้ผมช่วยนักโทษแบบคุณเนี่ยนะ ไม่ใช่ตำรวจหรอกภรรยาเก่าผมอะ
ฮะ แล้วทำไงอะ
คุณรีบไปซ่อนตัวก่อนถ้าไม่เขาจับได้ไป
พัดทำไมออกไปเปิดประตูช้าจังเลย
ทำความสะอาดบ้านอยู่อะ
เฮ้ย ใครอ่ะ
ใคร ไม่มี
หลบเดี๋ยวนี้เลย นั่นใครอ่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อ๋อ นี่ใช่ไหม สาเหตุที่ทำให้พัดต้องหย่ากับแบมอะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะแบม คือว่าเขา เป็น
เป็น แม่บ้านค่ะ เป็นแม่บ้าน
ใช่ แม่บ้านคนใหม่อ่ะ
เป็นแม่บ้านก็ทำความสะอาดให้มันเนียบๆหน่อยแล้วกัน ไม่งั้นจะโดนไล่ออกแน่ มองทำไมเราไปทำความสะอาดสิ
งั้นขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ชุดแม่บ้านอยู่ในห้องเก็บของนะ แล้วคุณกลับมาที่นี่อีกทำไม
ฉันลืมของอ่ะ
ทีนี้คุณจะบอกผมได้ยัง ว่าทำไมตำรวจเขาถึงตามจับคุณ
ฉันถูกอดีตสามีฉันกล่าวหา ว่ายักยอกเงินบริษัท แต่ฉันไม่ได้ทำนะคุณ เขากับเลขาของเขาเนี่ยจงใจแกล้งฉัน เพื่อให้ฉันติดคุก พวกเขาสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย
ไม่เป็นไรนะคุณ ผมเชื่อนะ ว่าทุกอย่างมีทางออกอะ
ขอบใจนะ
คุณอยากติดต่อใครหรือเปล่า
เฮ้ย
มีอะไรเหรอคุณ
อดีตสามีฉัน ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตแล้วอะ
ฮะ
งั้น ฉันก็ไม่ต้องติดคุกแล้วสิ ภรรยาเก่าคุณหรือเปล่าอะ
ไม่น่าใช่อ่ะเพราะแบมเขาเพิ่งกลับไปเมื่อกี้เอง น่าจะเป็นตำรวจอ่ะ
ทำไงดีอะ หรือว่า จะเป็นคนของเลขาของเขาอะ
คุณไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง อ้าว ว่าไงครับคุณตำรวจ
ผมไปตรวจดูละแวกนี้แล้ว ไม่เจอนักโทษเลย ยังไงผมขอตรวจคนที่บ้านคุณหน่อยนะ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
เชิญครับ
คุณช่วยไปอยู่ที่อื่นก่อนได้ไหมครับ เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายสำหรับคุณ
ครับ
เชิญครับ
ทีนี้แหละ คนทั้งประเทศจะได้ตาสว่างสักที
โอ๊ย
เจอตัวสักทีนะ
อย่าจับฉันเลยนะ ปล่อยฉันไปเถอะ
เธอยังหนีไปไหนอีกเลย ตอนนี้เธอเป็นนักโทษนะ อย่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเลย
แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด พวกนายต่างหากที่ใส่ร้ายฉันอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย หัวหน้านายก็ตายไปแล้ว พวกนายไม่มีสิทธิ์มาจับฉัน
ตอนเนี้ย เจ้านายของผมคือคุณพอสต่างหาก เพราะว่าคุณขนุนได้ยกพินัยกรรมทั้งหมดให้คุณพอสเรียบร้อยแล้ว คุณต้องไปกับผมเดี๋ยวนี้
ทำไมฉันต้องไป ทั้งที่ฉันก็ไม่เคยยักยอกเงินบริษัทเลยแม้แต่บาท
ถ้าคุณพอสอยากให้คุณเป็นคนยักยอกเงินคุณก็ต้องเป็น และอีกอย่างนะ เจ้านายผมได้เตรียมสร้างหลักฐานไว้ให้คุณ สำหรับยักยอกนะ คุณต้องไปกับผมเดี๋ยวนี้
โอ๊ย
จะไม่มีใครไปที่ไหนกับคุณทั้งนั้นแหละครับคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เฮ้ยทำอะไรวะ
ตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ให้คนทั้งประเทศเห็นพฤติกรรมคุณยังไงครับโบกมือให้กล้องหน่อยสิครับคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อย่าถ่ายด้วย ฉันแจ้งจับแกได้ด้วย
เอาดิ อยากแจ้งอะไรอ่ะก็แจ้งเลย เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจของประชาชนของจริงอ่ะกำลังมาที่นี่แล้ว แล้วเรามาดูกันว่าใครถูกใครผิด และตอนเนี้ย ผมก็มีวิดีโอไลฟ์สดเป็นหลักฐานด้วยนะ หายละ
โอ๊ย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีครับ คนบริสุทธิ์แบบคุณเนี่ย ไม่ควรเข้าคุกหรอกนะครับ คนที่เข้าคุกอ่ะ เคยชั่วนี่ต่างหาก
<laughs>